กินแตงโมครับป้องกันโรคหัวใจและโรคมะเร็งนะครับพืชมีปัญหาปรึกษานะครับ ได้ทันที <laughs> สวัสดีครับคุณพ่อแม่ พี่น้องเกษตรกรมือใหม่ครูบาอาจารย์ที่เกษียณนะครับ ระยะทำดอกทำลูกช่วงนี้นะครับพี่น้องเกษตรกรตั้ง คำถามมามากมาย ก่อนอื่นเลยต้องขอบคุณภาพนี้จาก FC ที่พี่ไม้ด้วยนะครับ ก็เป็นสิ่งดีๆครับที่พี่น้องเกษตรกรนั้น ได้เข้ามาพูดคุยได้เข้ามาเป็นลูกค้านะครับ ได้ใช้บริการนะครับ ผมก็ ขอบคุณที่ส่งภาพนี้มาเป็นวิทยาทานให้กับพี่น้องเกษตรกรคนที่เขากำลังประสบปัญหา อยากรู้อยากแก้ไข นะครับ ต้องขอบคุณด้วยนะครับ สำหรับคุณพ่อแม่มือใหม่นะครับ ส่งภาพมาได้นะครับคุณพ่อแม่ส่งเข้ามาพูดคุยกันผมจะแก้ไขให้นะครับ นี่คืองานแก้ไขคืองานเริ่มต้น เริ่มยังไง แก้ไขยังไง การส่งภาพมาคุยกันเนี่ย มันจะเป็นการง่ายที่เราจะเข้าใจกันรายบุคคล แต่ละบุคคลไม่เหมือนกันนะพ่อแม่ภาพรวมไม่ได้หรอก นะครับ ผมเคยทำแล้วครับมั่ว <laughs> เกษตรกรเนี่ยมั่วไปหมดเลยนะครับมั่วคือบางคนบางท่านหลายๆคน คุณพ่อแม่เราตรงนั้นครับ ท่านจำไม่ค่อยได้ใช่ไหมครับ ผมก็เลยให้แนะนำให้ท่านเดี๋ยวนี้หลายคนเน้น เล่นไม่เป็น Facebook คุณพ่อแม่ผมเล่นเริ่มเก่งหมดแล้วเห็นไหมครับ <laughs> มันเป็นข้อดีอย่างหนึ่งในการเข้าสังคมนะครับคุณพ่อแม่เนาะ ทำดอกทำลูกเนี่ยพ่อแม่สำคัญเลยนะครับ ก็คือการสะสมอาหารนะ การสะสมอาหารต้องได้นะครับพ่อแม่ ในช่วงจังหวะ 28 วัน เริ่มขึ้น 30 วันจะติดดอกนะครับ เริ่มติดดอกช่วง 28 30 วันเนี่ยเราต้องบำรุงต้นให้สมบูรณ์นะครับ ยาบำรุงป้องกันแมลงนะครับ เราจะทำดอกช่วงไหน ระยะ 28 เริ่มจะมีใบถ้าใบมันสวยนะครับ ถ้าใบสวยใบนี้ เพื่อจะเริ่มติดดอกครับสมบูรณ์ก็เรียกสมบูรณ์นะครับ ถ้าอากาศไม่เหวี่ยง นะครับ สำคัญเลยนะพ่อแม่เนาะให้ดูที่ อายุวันพืชแล้วก็ความสมบูรณ์ของพืชนะครับ เราต้องอัดยังไงบำรุงยังไงนะครับ พ่อแม่อย่าลืมเลย เดี๋ยวผมจะทำคลิปเป็นหัวข้อไว้ให้ว่า ตัวยาสั่งยังไงอยู่ใต้คลิปนี้เลยครับ ว่าเซตของ การทำดอกทำลูกนะครับ ให้ดู แตงโมจะมีทั้งหมด 65-70 วันใช่ไหมครับ แตงโม ปลูก เรานับเลย20 วันน่าจะได้ตัดยอดละบางคนยังไม่ตัดบางคนต้องตัดใช่ไหมครับตัดเราตัดเนี่ยเพื่อเอาฐานนะครับเพื่อเอาฐานเพื่อให้มันมีจำนวนรากเพิ่มขึ้นนะครับ ในช่วงทำดอกนี่ก็เช่นกันทำไม ลูกมันหลุด นะครับ ลูกมันหลุดในช่วงจังหวะที่เรา จำไว้ดีนะในช่วงจังหวะเริ่มติดดอกคุณพ่อแม่ต้องเปลี่ยนสูตรปุ๋ยมาเป็น13 13 21 หรือ8 24 24 นะครับ ระหว่าง 30 35 วันนะครับ ถึง 40 วันนะครับ ช่วงจังหวะนี้อยู่ราวเนี่ยครับ 40 วันขึ้นเริ่มขยายลูกครับพ่อแม่ เริ่มขยายลูกคืออัดปุ๋ยสูตรเสมอ ทางใบเป็นนูแทคไฮเอ็นซูเปอร์เคนะครับนูแทคไฮเอ็นโฟแมคแคลเซียมโบรอนนะครับสำคัญอย่าลืมอย่าขาดเลยครับ มีอยู่แค่นี้พ่อแม่ ทำดอกนะครับ ใส่ปุ๋ยทางนี้13 13 21นะครับ ฉีดซูเปอร์เคทางใบนะครับ ที่ช่วงทำดอกครับ แต่ก่อนนั้นนะก่อนที่จังหวะที่มันสมบูรณ์นะคือต้องฉีดให้มันสมบูรณ์ใบสมบูรณ์ใบมันจะใหญ่ใช่ไหมครับ ใบมันใหญ่ห้องอาหารมันได้เนาะมันจะออกลูกไวถ้าใบเล็กเนี่ยมันถึงเวลาออกดอกมันออกนะไม่สนใจนะ มันจะออกเลยต้นเล็กแค่ไหนจะออก ถ้ามันได้กำหนดวันมันนะครับ อยู่ในช่วงอากาศกดดันนะครับ มันร้อนมันก็จะสตันนะครับ ออกถ้าสะสมอาหารอากาศเบี่ยงห้องอาหารไม่ดีครับ ยังไงลูกบิดลูกเบี้ยวแน่นอน ต่อให้งามแค่ไหนยังไงลูกก็เบี้ยว นะครับ เพราะมันไปเอาอาหารไปเลี้ยงยอด เลี้ยงใบนะพ่อแม่เนาะ8 24 24นะครับ ก่อนสะสมอาหารเนี่ยก็อยากให้ ใส่ปุ๋ยตัวกลางสูงหน่อยครับ เพื่อให้รากมันเดินดีหน่อยพุ่งนะครับ ผมอยากเน้นรากครับ เพราะมันจะเกิดโรค อุ้มท้องตายเนี่ยสำคัญนะครับ ยังไงต้องเป็นทุกเจ้าครับ วิธีแก้ไขมีนะครับ เอาแต่ละหัวข้อนะครับ วันนี้เอาลูกทำดอก เนี่ยถ้าแก้ไม่ทันจะเป็นอย่างนี้นะครับ เราต้องบล็อกมันครับ ใครบอกว่าแก้ไม่ได้แก้ไม่ได้ เราต้องมาฟังครับ อย่าเป็นน้ำเต็มแก้วครับ ปลูกมา20-30 ปี ผมไม่สนใจ ผมมาบอกเนี่ยเพื่อเป็นวิทยาทาน ไม่ได้ให้มาตั้งคำถาม ไม่ได้เราทุกคนต้องเข้าใจคำว่า กัลยาณมิตร ไม่ต้องเอามาแย้งแสดงว่าไม่เข้าใจจริงๆ ผมเลยบอกว่าส่วนตัวเลยดีกว่าครับ ถ้าจะคุยทั้งทฤษฎีและปฏิบัติเนี่ยคุยส่วนตัวผมตอบได้ทั้งชั่วโมงเลย นะครับ สงสัยตัวไหนถามได้ทุกข้อตอบได้ทุกประเด็นนะครับพ่อแม่เนาะ เพราะฉะนั้นผมจะคุยให้พ่อแม่เข้าใจว่าลูกใช้ยาตัวไหนพอ แต่เราจะต้องมีความรู้ไว้ด้วย นะครับ มีความรู้ไว้เพื่อ ผ่านหูเรามาละ นะครับ ผ่านหูเรามา ผมเจอ FC ผมสอนคืน <laughs> นะครับ ใครไปปฏิบัติกับทฤษฎีแต่ผมเลยยิ้มไงโอเคโอเคไม่เป็นไรอะไรแบบนี้ สุดท้ายมา เราทำงานเป็นทีมครับมันดีแล้ว เราจะได้ไม่ต้องกังวล ไม่ต้องบินไปเจอมิจฉาชีพนะครับ นะพ่อแม่ FC สป.ลาวสวัสดีด้วยครับ ก็ ผลงานเนี่ย ผมทำผลงานออกมาเนี่ยก็คือ คุณพ่อแม่ส่งภาพรูปภาพทุกแปลงที่ผมทำนั่นก็คือของพี่น้องเกษตรกร บุญกุศลอันใดเนี่ยที่เราได้ทุกคนครับ แบ่งปันกันครับ ผมจะมอบความมั่งคั่งและร่ำรวยให้พ่อแม่ ผมมาที่นี่เพื่อจุดประสงค์เดียวก็คือ ผมขอมอบความมั่งคั่งและมั่นคงให้กับพ่อแม่ในการทำเกษตร ที่มันสำเร็จ ทำเกษตรแล้วได้นะครับ ได้เงินจุนเจือครอบครัวครับ ถ้าทำแล้วเจ๊งเนี่ย ผมก็เลยบอกว่า ก็ปลูกมาแล้ว10-20 ปีก็ ไปทำที่ คุณพ่อส่งผมมาเรียนไง คุณพ่อปุ๊บส่งผมมาเรียนเอ้ยผมปลูกพ่อปลูกมาแล้ว10-20 ปีไอ้แดนไปเรียนนี่ผมมาเรียนปุ๊บปุ๊บพ่อผมได้มาแล้ววิชาอาคม นี่นะครับ <laughs>